ประกันชีวิตเป็นตัวช่วยครับในความเป็นจริงนะฮะแต่จะเป็นตัวช่วยได้เนี่ยนะครับผู้เอาประกันหรือคนที่มีความสนใจเรื่องของประกันต้องมีองค์ความรู้ครับเวลาเราตบมือต้องตบมือด้วยกัน เรื่องความท้าทายนะฮะความท้าทายจริงๆเนี่ยก็คือว่าหนึ่ง คือการลงทุน นะการลงทุนแน่นอนประกันชีวิตเองเนี่ยต้องตรึงกับเรื่องของดอกเบี้ย ก่อนโควิดต้องยอมรับว่าไอ้ตัวอัตราผลตอบแทนเนี่ยก็ลดลงอยู่แล้วอันที่สองก็คือว่าวิธีการทำงานต้องยอมรับว่าพอมีโควิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะการที่คนออกไปพบเจอเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการประกันประกันชีวิตเนี่ยยังไงยังต้องเห็นหน้าเห็นตาต้องได้ อธิบายต้องได้พูดคุยไปเป็นเรื่องของความเชื่อใจความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าก็มีประเด็นแน่นอนคราวนี้กลับมาพูดในมุมบวกมั่งดีกว่านะฮะมุมบวกอันที่หนึ่งก็คือว่าคนเห็นคุณค่าในมุมของประกันมากขึ้นแน่นอนโดยเฉพาะความคุ้มครองทางด้านของสุขภาพต้องยอมรับเลยว่าคนไทยเนี่ยใส่ใจการดูแลสุขภาพก่อนโควิดอยู่แล้วล่ะเนี่ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อมีโควิดเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ๊ะต้องมีหลักประกันนะโดยเฉพาะความคุ้มครองทางด้านของสุขภาพนะฮะแล้วธุรกิจประกันชีวิตเองเนี่ยเป็นคนที่นำเสนอเรื่องของความคุ้มครองสุขภาพเนี่ยประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ย รวมเนี่ยนะครับปีต่อปีเลยนะภายใต้เรื่องของตัว disrupt จากในแง่ของการที่ว่าไม่สามารถที่จะพบหน้าพบตาได้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันก็เป็นมุมหนึ่งที่ทำให้มีการเกิดแนวที่ว่าต้องทำให้เกิดขึ้นมากเช่นเรื่องของการที่ว่าคนต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีบริษัทประกันชีวิตเองเนี่ยมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของแพลตฟอร์มเรื่องของการลงทุนในเทคโนโลยีเนี่ยมายาวนานนะฮะแต่ประเด็นคือว่าถ้าไม่มีเรื่องของโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะไม่มีทางที่จะทำให้คนเนี่ยเดินเข้าหาสามก็คือว่าเรื่องของกฎหมาย กฎหมายใหม่ๆเนี่ยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางสำนักงานคปภ.ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกฎหมายในปีหกสามเนี่ยที่ออกมาเลยก็คือเรื่องของตัว Digital Face to Face อันนี้เป็นกฎหมายที่ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าคนขายประกันแล้วกันนะฮะตัวแทนประกันชีวิตหรือพนักงานของบริษัทประกันชีวิตหรือนายหน้าประกันชีวิตเนี่ยสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มที่บริษัทเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำเป็นการขายแบบวิดีโอคอลได้ถึงลูกค้าได้เราต้องอยู่กับโควิดให้ได้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของ New Normal ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เทรนด์เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยกับธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยสำคัญมากคราวนี้ในเทรนด์ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีการพูดกันเรื่องของ อี เอส จี นะครับเรื่องของ environmental เรื่องของ social เรื่องของ society ก็ดีแล้วก็เรื่องของ governance นะฮะ ผมขอแตะก่อนอันที่หนึ่งคือตัว S เนี่ยผมว่าประกันชีวิตเป็นภาคที่เล่นกับคนอย่างที่เราได้ทราบกันดีอยู่แล้วการที่เรามีการพัฒนาเรื่องของแบบประกันออกมาหลายๆตัวนี่นะครับโดยอิงกับข้อมูลของผู้เอาประกันทั้งในอดีตในปัจจุบันต่างๆเนี่ยแล้วพยายามที่จะตอบโจทย์ให้ได้เนี่ยนะครับว่าความพึงพอใจความต้องการยังไงพัฒนาในเชิงของทางผลิตภัณฑ์ก็ดีพัฒนาในเชิงของไอ้ตัว การ service ก็ดี อันนี้ก็ถือว่าเป็น part ของตัว S อยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้ามีความเข้าใจความรู้นะครับและอีกอันหนึ่งที่ต้องแตะเลยในตัว S ก็คือว่าสังคมผู้สูงวัยของประเทศไทยที่กำลังเกิดขึ้นเยอะมากเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประกันชีวิตเองเนี่ยนะครับมีส่วนอย่างแบบประกันที่เรียกว่าบำนาญเนี่ยนะครับเราทราบกันดีว่าคนไทยเนี่ยอายุยืนขึ้นแต่คำแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าเราเขาออมพอหรือยังเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยภาคธุรกิจประกันชีวิตเห็นภาพตรงจุดนี้ ส่วนตัว G เนี่ยผมคิดว่าชัดเจน ในฐานะเป็นภาคธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ในภาคของภาคการเงิน มีการกำกับดูแลโดยสำนักงานคปภและก็หน่วยงานกำกับอย่างเช่นสำนักงานกรตด้วยเพราะเราเป็นมหาชน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรื่องของ good corporate governance เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะความยั่งยืนเองความเชื่อใจในฐานะเป็นผู้เรียกว่าประกอบการภาคธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยนะครับการให้ข้อมูลให้ครบการปฏิบัติทั้งในเชิงของการวางโครงสร้างในองค์กร การกำกับอย่างเช่นมีกรรมการอิสระ กรรมการตรวจสอบก็ดี กรรมการที่ดูแลในเชิงของการบริหารความเสี่ยงก็ดีเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นโครงสร้างขั้นพื้นฐาน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นหัวใจที่สำคัญ โดยเฉพาะในภาคของธุรกิจประกันชีวิต ที่เกิดความยั่งยืนและเกิดความเชื่อมั่นได้คราวนี้กลับมาในเรื่องของตัว E นะฮะตัว E เนี่ยคนพูดกันเยอะนะฮะบอกว่าเอ๊ะ environmental เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของตัวประกันได้ยังไงนะครับจริงๆถามว่าเกี่ยวไหมประกันโดยเฉพาะประกันชีวิตนะฮะประกันชีวิตเกี่ยวได้สิครับทำไมจะเกี่ยวไม่ได้นะครับการที่จริงๆแล้วเนี่ยยกตัวอย่างบริษัทประกันชีวิตเนี่ยทำเรื่องของแพลตฟอร์ม ทำเรื่องของสิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆเป็นการลด carbon footprint โดยตรงที่ทำให้คนไม่ต้องเดินทางมา ในแง่ของการ service ต่างๆ การใช้ไอ้ตัวแพลตฟอร์มต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำออกมาได้นะครับ ส่วนสิ่งที่เราพยายามที่จะปลูกเรื่องของจิตสำนึกในกับพนักงาน การลดเรื่องของการใช้ process เป็น digitize ทั้งหมดเนี่ยนะครับ การที่ลดเรื่องของกระดาษเรื่องของ waste ต่างๆเนี่ยนะครับ เราพยายามที่จะใส่เข้าไปให้เป็นเรื่องของจิตสำนึกให้กับพนักงานด้วย การสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคเนี่ยนะฮะผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือแน่นอนครับเราเป็นเรื่องของระยะยาวนะครับอย่างที่ได้กล่าวกันมาว่าคนไทยให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงเห็นภาพของประกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องเห็นภาพในการตอบโจทย์ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างองค์ความรู้ และการเข้าถึงองค์ความรู้หรือเข้าถึงข้อมูลเนี่ยผมว่าเป็นหัวใจที่สำคัญมาก